กับ พ่อปุ้ยครับผม พ่อปุ้ยนี่เป็น
หน้ากลางหนองบัวลำพูมาแล้วหมดเลย
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าสุดขนมครกนะครับ โอ้โห เขาถ่ายอะไรผมด้วย มันก็ดีแต่ว่าเฮ้ย พวกนี้มีราคาให้เล่นนะครับลงไลฟ์ไปแล้วแต่ว่าถ่ายไว้อยู่แล้วรอระบบมาแป๊บนึงนะฮะขอบคุณเฮียรี่ด้วย นะครับทีมงานประสานงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทุกท่านที่เดินทางเข้ามาก่อนปิดโอเคฮะศิษย์เสียงเพลวตอนนี้ประมาณ60 ล้านวิว อย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งหลั่นระฆังนะครับเพราะว่ารอรถไอติมแป๊บนึง เดี๋ยวรอประมาณ10 นาทีอ้าวเดินเล่น คนตีกันไปทางก่อน ให้ไหว้ครูก่อนช่วงนี้ ประสิทธิโชคเจอกันกับ อาจารย์ป่องศิษย์ เสียงเพลวเมืองสกลนคร นี่คือสายยูทูบเบอร์ทั้งคู่ศิษย์ต้องอีกเยอะ รุ่นนี้บอกเลยว่า BM นี่เอาเลยไหมฮะ BM เราคนละกัน ราคามีให้ต่อกับประสิทธิโชค ช่วงนี้อาจจะโตเป็นหนุ่มเลยนะฮะเริ่มมีหนวดมีเขาโอ้โห กำลังชักเป็นด้วย โอ้ฝั่งน้ำเงินนี่มันอ้อตีเหลือเกินนะครับนี่เอาไหว้ครู เดี๋ยวไหว้ครูก่อนช่วงนี้ อาจารย์ปองเริ่มกราบลงไปที่ ฝั่งนี้ประสิทธิโชคมันก็เป็นอย่างไร ประสิทธิโชคเอายังไง เอายังไง อาจารย์ปอง ของที่ของกระป๋องเดี๋ยวนี้จะป๋องลงเจอของใหญ่ เอาละประสิทธิโชคเริ่มสายเอวนิดนึง อาก้มกราบประสิทธิโชค นี่ โอ้โห นี่ โอ้ยคุณนึกว่าประกาศฟ้า นี่เจอเลยอาจารย์ปอง นี่ศิษย์เสียงเพลวเมืองสกลมีให้เท่าไหร่วันนี้ มีให้เท่าไหร่20,000โอเคได้เลย20,000ไหนนะโอ้โห อันนี้ก้มกราบหรือว่า หลบหน้าลงนาครับเนี่ย ไอ้ประสิทธิโชคเริ่มคันหลังแล้วตอนนี้ เริ่มถลายแล้ว ประสิทธิโชคเริ่มกวนตีนกรรมการ
ตีลังกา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 
โอเคกรรมการพักเสียงระฆังหยุดนิดนึงครับ
ตีลังกา
เสียงดนตรีหยุดนิดนึงครับ นี่พี่เหลือเฟือสวัสดีพี่เหลือเฟือด้วยครับพี่ต๋องสวัสดีครับพี่ นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงกรรมการบอกฝ่ายน้ำเงิน นะ กลับไปที่มุมตัวเองก่อนนะเข้าไปไหว้ครู ถือป้ายยกที่หนึ่งโดยน้องพิมพ์นั่นเองนะครับใครที่เป็น เจ้าของรหัสอยู่ก็ อาจารย์ป่องเป็นอาจารย์ป่องเสกด้วยพุทธคารวตา ศิษย์ของเสียงเพลวเมืองสกลนคร นี่คือศูนย์รวมต้านเบาหวาน ประสิทธิโชค ตีกันได้
เอาแล้ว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  ใส่อย่างเดียว
ใหญ่เว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เริ่มหมดแล้ว อาจารย์ปองเริ่มหมดแล้วประสิทธิโชค อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ประสิทธิโชคเริ่มหายใจวูบวาบ ปองเดินหน่อยปองปอง ปองเริ่มโตบ่อยประสิทธิโชค โอ้โห ประสิทธิโชคกราบไหว้ขอโทษด้วยโอเคไอสัตว์มีน้ำใจด้วย มึงตัวเล็กมึงยังมีน้ำใจอีก เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยทั้งคู่ แหม นี่เอาเร็วไม่พอกวนตีนอีกโอ้โหประสิทธิโชคยังไหวนะฮะ
โอ้พี่เลี้ยงเร็วดิ
ดูสภาพ
พี่เลี้ยงกับว่าพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ที่เขาจะมาออกมาทุกอย่างนะครับตอนนี้มาด้วยมากับเมียด้วยนะครับ อาจารย์ปองเป็นยังไงอาจารย์ปอง
เปียกไปแล้วโอ้โห
อาจารย์ปองได้ใหญ่นะครับประสิทธิโชคได้เร็ว ไอ้นี่จากชุกแพ้เว้ย
ไปที่เป็นพี่เลี้ยง
ไอ้นี่มันเด็กมีนายเว้ย ไอ้ประสิทธิโชคมึงมีปอดไหมเนี่ยประสิทธิโชคบอกกูไหวตอนนี้หายใจลำบาก
ไหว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 ยังยังยัง
ไหนจะน้องมึง
อย่าเป้ามึงอย่าเป้า
รุ่นนี้ส้มแดงแรงหลอนประสิทธิโชคสูตรกัญชามา
อย่าเป้ามึงอย่าเป้า
นี่มันเขาเรียกว่าศึกมวยขนมครก คนแคะครับผม รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าตึกใบหยกสูง 85 ชั้น สองคนนี้รวมกันยังไม่ถึงบันไดตึกใบหยกเลย ยกที่สองกับน้องพิมพ์ โอ้น้องพิมพ์ ยกสองเริ่มชอบแล้ว ล่าสุดที่ใส่ โอเคประสิทธิโชคใจเย็นมันดีเกินไป ไอตัวนี้นี่ โอ้โหเจอพิษเลยนี่ บอกเลยว่า ศึกนี้เขาเรียกว่าศึกยาเสพติดต้านภัยกีฬา นี่ ดูจากพี่เลี้ยงมันก็รู้แล้วนะต้องอีกเยอะ สงสัยจะอัดมาเต็มหน่วงจากชุมแพ เดี๋ยวหารู้จักอาจารย์ป่องน้อยไป นี่60 ล้านวิวช่วยได้หรือเปล่า ยกที่สองแงะแงะแงะ โอ้โหเตะถอยได้ เทวดา ไอ้ประสิทธิโชคนี่ไม่ได้กำลังฮะได้กวนตีน เจออาจารย์ป่องนี่ ออกมาขับเข้า ประสิทธิโชคบอกกู นะกูบอกหมัดนี้เหนียวจริง ประสิทธิโชคโอ้โหหมัดไม่มีตั้งการ ลูกนี้การไม่ต้องท้องจะเสีย ไอ้ทรงมวยมันได้ตัวนี้แม่คุณนึกว่าตุ๊กตามิชลินอยู่หน้าเราตัว ใช้ได้เลยตัวนี้ กระจับไม่ต้องใส่เพราะเขามีอยู่แล้ว นี่อาจารย์ปองบอกยังไงตีให้เบาหวานหลงไปเลยระวังหันซ้ายหันขวา อาจารย์ปองเป็นรอยเส้นเผือกตอนเป็นคนแขวอ่ะ นี่กรรมการยังไม่ห้ามอีกมันเหนื่อยไปแล้วสองคน เอางี้วิ่งเล่นก่อนไหม วิ่งเล่นไปก่อน
มัดต้องมัดต้อง
นะฮะ ตีกันเถอะ แรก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 ประสิทธิโชคพอพิษแต่หลังๆเริ่มเหนื่อย กูเคยแล้วประสิทธิโชค โอ้โหประสิทธิโชค มึงจะชนะเพราะคะแนนกวนตีนนี่แหละมึงรู้โอ้โหประสิทธิโชคเริ่มมีน้ำใจกราบไหว้ผู้ตรงข้ามแล้วกราบเพราะว่าไอ้ใครชนะฉันก็กราบเลยว่าท่าน โอ้โหประสิทธิโชคนะฮะพ่อเขาได้เป็นคนนิโกนะฮะ นี่ฮะดูหำเขาก็รู้แล้ว นี่โอ้โหนะฮะ ประสิทธิโชคนะมึงจะชนะโดยคนตะโกนมามันก็แขกตัวอ้าวประสิทธิโชคร้องเอง ลองเฉยนะ ประสิทธิโชคลูกแหมตั้งแต่ยาเสพติดถูกเนี่ยหนูก็เอาไหนเยอะนะลูกนะ อ่ะทีมงานของอาจารย์ปองได้กรรมการให้คะแนนเรียบร้อยนะครับขอบคุณท่านกรรมการสรวุฒินะครับนี่อาจารย์ปองก็
กราบพี่เขา
ซ้อมมาเต็มที่นะครับถือว่าทำได้เท่าที่ไหว นะครับกีฬาเป็นยาพิเศษ นี่ฝ่ายชนะได้แก่ประสิทธิโชคสีน้ำเงิน ชนะได้กูรู้มาจากคนทีมงานนี้
กราบพระเออเก่ง
นี่เรากราบตีกันด้วยนะถึงมาทำกันจะบอกนี่ตัวเล็กนะนี่ดูกล้ามดูนะครับ
สุดยอดครับพี่ป้อง
นี่ นะฮะโอเคครับนี่น้ำใจนักกีฬานะครับผมลานไทยลานกีฬาต้านยาเสพติดอีกสักครู่มีรถแห่เดินทางมาถึงนะครับพร้อมกับพี่ไหมไทย ใครอยากเจอพี่ไหมไทยนะครับรออีกสักครู่ท่านแกแสดงอยู่ที่ชลบุรีทีนี้ ไม่รู้จะเดินทางมาถึงหรือเปล่า ทีนี้ศึกเมืองไทย ร่วมกับวัดพระธรรมกาย นะครับ
เสียงเชียร์เสียงหัวเราะเมื่อกี้นะคะ
ร่วมกับปู่หมูหยองและ
เยี่ยม
หอจกสังเวียและเหลือเฟือ ดาราญี่ปุ่นนี่ โอ้คนนี้ใช่เลยเนี่ย ดาราญี่ปุ่นฮะ